เอาเลยครับ อันนี้ไปดูคลิปมาก่อนเปล่าหรือไง อ๋อ ก็เตรียมตัวมาอย่างดี โอ้ยยา ฟังเสียง
ที่หัวหมาปุ๊บมันใส่ ไม่มีกระดูก
เอาล้อกระดูกหมดแล้ว ไม่มีไม่มี เอาละได้กินเคยกินไหมครับเคยกินไหมครับ
ยังไม่เคยกินครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับผมโอ้โห
ลองกินนะผม
โอ้โหมาดูกันดูกันต่อ <laughs> ถามครั้งเดียวพอโอ้โหดูนี่
เฮ้ยกรอบเว้ย
กรุบกรุบเลย
อือหือ โอ้โหงั้นขออนุญาตเป็นตัวแทนน้องภูมิก่อนนะ
เราจะเป็นยังไง
ได้เลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
อันนี้คือเนื้อโอ้โหมาจัดเลยครับ
นี่ส่วนบี
จัดเลยครับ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 
กรอบอร่อยอร่อย
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยมากครับ
น้องจอมลองครับน้องจอมลองครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
จอมลองครับน้องจอมลอง
ขออนุญาตนะครับ
น้องจอมลองครับ
เออไม่เสียแรงไม่เสียแรง
เยี่ยมเยี่ยมนะเยี่ยมเยี่ยมนะ
เยี่ยมครับ
โอเค
กลิ่นชัดเจนนะผม
อืม
อ๋อหมูย่าง
<laughs>